สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกระเป๋าเดินทางของน้องแมวกันนะครับผมมีช่องระบายอากาศและอากาศถ่ายเทสะดวกแน่นอนครับผมสามารถอยู่ได้กระเป๋าได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่เป็นไงครับพาน้องแมวขับรถเล่นก็สบายครับผมอากาศถ่ายเทลมเย็นแน่นอน
เป็นไงบ้างครับสบายไหม สบายมากเลยครับพ่อ เออ
ครับก็ประมาณนี้นะวันนี้เราจะพาน้องแมวไปเที่ยวน้ำตกห้วยแก้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราพากันขึ้นดอยกันเลย เป็นไงกระเป๋าถือหรือว่าห้อยหลังได้หมดเลยนะครับผม แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม พร้อมช่องระบายอากาศทั้ง2ด้าน3ด้านนะครับ บ๊ายบายน้องแมว ไม่ว่าเราจะวางน้องแมวทิ้งไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะไม่มีใครขโมยแน่นอนครับนี่พัสดุของตะข่ายนะผมดีแน่นอน แล้วก็มีที่บังแดดให้น้องแมวนะครับ ใครสนใจก็ซื้อได้แล้วก็มีตะข่ายข้างด้านข้างผมเพื่อระบายอากาศนั่นเองนะครับ แล้วก็มีกระเป๋านะครับใส่อะไรก็ได้ ข้างหลังก็เป็นที่ห้อยหลังนะครับก็วัสดุแข็งแรงทนทานครับ แล้วก็ที่ห้อยมือครับก็แข็งแรงทนทานเช่นกันครับผม สนใจที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนี่เราจะเอาโทรศัพท์ใส่ดูนะครับนี่ช่องกระเป๋าใหญ่แน่นอนครับใส่น้ำใส่อะไรใส่ได้หมดเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันครับ นี่เป็นไงน้องแมวดูน้ำตก ครับก็เดินกันเดินเรื่อยๆครับเดินเรื่อยๆเดินไปเดินไปไม่มีอะไรครับวันนี้มารีวิวกระเป๋าเลยใครสนใจก็เอาตีตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผมแต่ดูหน้าสิเป็นไงสดชื่นครับพ่อ ไปกันต่อครับผมเดี๋ยวก็จะทำการกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้พาน้องแมวมาเดินป่า 24 ชั่วโมงกันนะครับผมไม่ออกจากกระเป๋าเลยนะครับผมอยู่ได้ทั้งวันครับเพราะว่ามีอากาศถ่ายเทสะดวกสบายครับ ถ้าใครอยากได้ก็ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับวันนี้จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบายเข้ามานี่มา ไป ไปละ